สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่ สิบสาม นะคะ ก็แอดก็จะพาไปสรุปผลนะคะของวันที่ เก้า ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ นี่นะคะสำหรับวันที่ เก้า นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ที่แอดให้ไปนะคะ แอดให้เด่น เก้า ไปวิ่งรูดที่ เก้า เนาะแนวทางออก สองหนึ่งเจ็ด นะคะ สองหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า นะคะก็เข้าบนนะคะ เจ็ดเก้า นะคะ พี่น้องเข้าบน เจ็ดเก้า นะคะ แอดมี เก้าเจ็ด นะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ ก็เข้าเด่น เก้า เนาะ ส่วนตัวรอง ห้า ไม่มีนะคะ เลขวิ่งรูดนะคะ มา เก้า นะคะ มา สาม มา หนึ่ง แล้วก็มา สอง นะคะ ทางสปป.ลาวนะคะ สองหนึ่ง นะคะนี่นะคะ ชุดนี้ สองหนึ่ง นะคะ หนึ่งเจ็ด ก็เข้าทาง ทางบางเว็บนะคะ บางเว็บก็เข้า หนึ่งเจ็ด เนาะ ส่วน สามเจ็ด นี่ก็เข้าล่าง เข้าล่างนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าเกือบทุกตัวนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ ก็สำหรับชุดสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เข้า เจ็ดเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า เข้า เจ็ดเก้า เนาะ ส่วน เจ็ดสาม สองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นี่เข้าสูตร สูตรสองนะคะ พี่น้อง เข้าสูตรสองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดโมนะคะ ถ้าใครไปตามสูตรสองก็ดีใจด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่ตามทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ เดือนเก้านะคะ ปีหกสี่นะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ตัวเลขนะคะ มีสิทธิ์หลุดได้ทุกเมื่อทุกรอบนะคะ เอาเลขวิ่งรูดไปก่อนนะคะ ห้านะคะ ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้านะคะสำหรับเลขสายวิ่งสายรูดของเรานะคะ แอดให้เด่นห้านะคะรอบนี้นะคะวันที่สิบสามนะคะ เด่นห้ารองศูนย์นะคะ ถ้าใครชอบไม่ชอบตัวเด่นนะคะจะเอาตัวรองไปรูดก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ แนวทางก็จะออกยี่สิบ สามสิบนาทีโดยประมาณนะคะพี่น้องจ๋าทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ กล้องแอดทำไมเป็นวูบวูบวาบเนาะพี่น้องจ๋า เม็ดเดียวนะคะก็มารูดกันเลยนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้านะคะ ก็ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะแนวทางทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะสายเจาะนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าสี่สี่ห้านะคะห้าห้านะคะ ห้าหกหกห้านะคะ ห้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าห้านะคะพี่น้องจ๋า ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะเข้ามาชมแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะพี่น้องจ๋า จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ